สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงน้องแอมชลธิชาสุขุสุขคน ตอนนี้เฮาก็มาฮอด วัดสุทธาวาสเลยพี่น้อง เบิ่งลานจอดรถ กว้างใหญ่ไพศาลอีหลี พุ่นน่ะ จอดได้ น่าจะเป็นพันคันพุ่นมั้ง <laughs> แต่ว่าไกลกันเติบไกลกันเติบหนึ่งก็วัดพุ่นนะ
มาทำบุญกันต่อนะครับนะพี่น้อง
เดี๋ยวสิพายางเขาไปเบิ่งบรรยากาศ
ทำบุญ นะมาร่วมทำบุญติดพระป่าลอยฟ้ากันบ้างนะครับนะ
งานในวัดพี่น้อง หน้าเวที
อยู่ด้านหน้านะครับนะพี่น้องนะ
เดี๋ยวสิพายาง สิพาเดินดง
เออมาติดพระป่าลอยฟ้ากันได้นะครับนะสละปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องนะอ่าคนละยี่สิบบาทก็ได้นะครับนะ
ขามคล้องไว้พุ่นนี่ เราก็จะพา ย่างไปเบิ่งบรรยากาศในวัดพี่น้อง
ที่เราได้เดินทางมาในลานบุญวัดสุทธาวาสนะครับนะเป็นบุญใหญ่ นะเอออย่าไปล้างไปรอเวลานะครับพี่น้องนะ
เบิ่งแล้วน่าจะเป็นงานใหญ่เติบอยู่
เรามาร่วมทำบุญกับทางวัดได้นะสละปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะได้บุญกันไปเยอะทีเดียวจ้ะนะอากาศเย็นๆลมเย็นสบายนะพี่น้องนะเออเราได้มาทำบุญ ที่วัดสุทธาวาสนะครับค่อยๆเดินค่อยๆทำนะ
ไกลกันเติบอยู่ ลานจอดรถก็วัดก็ได้
กองบุญแต่ละจุดละที่นะครับเราไม่ได้ตั้งราคานะเออเราไม่ได้ตั้งราคาอะไรหรอกนะ
ข้ามคลอง
ทำบุญตามกำลังศรัทธา นะมีมากมีน้อยคณะกรรมการเราไม่กะไม่เกณฑ์นะเราไม่กะไม่เกณฑ์นะครับนะเรายิ่งทำยิ่งรวยบุญ
บ่รู้ว่าเวทีอยู่จักอยู่หม่องใดได้ยินแต่เสียง
นะ รวยศีลรวยทานนะได้กับตัวท่านเองนะครับพี่น้องนะมาปิดทองที่องค์พระนะเออเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคู่กับวัดสุทธาวาสเรานะเป็นงานประจำปีนะครับนะที่วัดสุทธาวาสเรานะพี่น้องนะนะเรามาปิดทองที่วัดกันได้นะครับนะ นะ ต้นกล้วยสองต้นนะครับนะท่านอย่าลืม
นี่พี่น้องเห็นแล้ว
สตังค์แบงค์
ป้ายน้องแอมชลธิชา
ติดไว้บ้างนะเออเปรียบเสมือนพระคุณพ่อ
วันที่สามสิบ
เปรียบเสมือนพระคุณแม่นะครับนะต้นกล้วยสองต้นนะ
วันที่สามสิบเอ็ดเป็นเปาลีพรพิมล
เออเราอธิษฐานให้ดีจ้ะ
เห็นป้ายแล้ว
นะครับนะ เออบูชาพระคุณพ่อได้บูชาพระคุณแม่กันนะครับสองต้นนี้แหละนะอธิษฐานจิตตั้งใจสตังค์แบงค์นั่นเหน็บให้พ่อสักหนึ่งใบนะแม่ซึ่งหนึ่งใบนะคนละใบนะพ่อแม่ไม่ลำเอียงนะเลี้ยงลูกมากกี่คนพ่อแม่ไม่เคยบ่น
เดี๋ยวสิพายางเข้าไปเบิ่งบรรยากาศ ในงาน น้องแอมก็สิขึ้นเวทีประมาณสี่ทุ่มพี่น้อง
นะ เรา
น้องแอมจะขึ้นเวทีประมาณสี่ทุ่ม
ปักไว้ให้พ่อบ้างแม่บ้างนะสตังค์แบงค์เหน็บไม้ปักไว้ที่ต้นกล้วยไปเลยจ้ะนะเอออย่าไปเอาไม้ปักวางไว้ด้านล่างนะเออท่านอย่าลืมพ่อลืมแม่นะครับสตังค์แบงค์ให้เหน็บไว้ที่ต้นกล้วยนะปักไว้เลยนะได้บูชาพระคุณพ่อ
แต่ว่าตอนนี้สิพายางเข้าไปเบิ่งบรรยากาศ งานในวัด
ได้บูชาพระคุณแม่นะครับนะ ติดพุ่มพระป่าลอยฟ้ากันบ้างนะ ท่านอย่าลืมนะเดินลอดไปลอดมาเนี่ยนะอย่าลืมติดพระป่าลอยฟ้ากันบ้างนะครับนะเออเรามาร่วมทำบุญกับทางวัดสุทธาวาสเรานะสุทธาวาสเราเนี่ยหลวงพ่อท่านนำสตางค์ของท่านทุกบาททุกสตางค์ ไปบำรุงวัดนะไปสร้างวัดให้สดสวยงดงามนะเออที่ท่านได้มาชื่นชมชื่นใจนะเป็นเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนี่แหละนะครับนะเออเรามาร่วมบริจาคทานนะบริจาคบริจาคทรัพย์นะ
ซูชิ
ไว้ที่
สายฝน
พระพุทธศาสนาเนี่ยนะไว้ที่วัดสุทธาวาสของเรานะครับนะเออเป็นบุญใหญ่ๆนะครับนะเรารีบมาจับมาจองกันไว้จ้ะนะเออเรามาอธิษฐานกันไว้พี่น้องนะเป็นบุญใหญ่นะเป็นบุญประจำปีนะครับนะเป็นประจำปีของวัดสุทธาวาสเรานะครับนะ
โอ้ มีของกินหลายครับพี่น้องเอ้ย ปูมาก็มียำปูม้า ไดโนเสาร์ บรรยากาศก็คืองานวัดทั่วไปพี่น้อง คนก็ย่างกันสวนกันไปสวนกันมาคือเก่า
ทำบุญ วันนี้นะเป็นวันเสาร์ที่สามสิบนะวันเสาร์ที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวัน
หลายครับ ได้ยินแต่เสียงจากเวทีอยู่หม่องใดเนาะพี่น้องเอ้ย คนหลายหลาย
เธอมีมนต์ใดถึงหัวใจ ของพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หยุดลงทันที ดังถูกผีเขาเสกได้
ย่างมาตั้งไกล
ก็เพียงแค่เธอหันมาเพียงแต่สบตารู้ไหมหัวใจก็คล้ายโดนสะกดให้มันหยุดเต้น เธอมีมนต์ดำหรือเคล็ดทำให้เธอ ใจลอยคอยเธอ เออทั้งเช้าเย็น อยากเจอหน้าเธอเหลือเกินวันใดที่ไม่ได้เห็นฉันทำอะไรไม่เป็นเพราะใจ มันเศร้า แต่รอ เกิดเป็นรักรักแรกเจอ
เวทีคอนเสิร์ตมื้อแลงนี่พี่น้องโอ้ ใหญ่ใหญ่
จะรู้ตัวไหมละนอ
มาตรฐานอยู่
ไฟรักจนเต็มอุรา โดนมนต์คาถา ให้หลงรักจนงมงาย เธอมีมนตราเรียนวิชา มาหรือเปล่าทำไมใจเรา ดังโดนราดน้ำมันพราย ปล่อยเลยตามเลยแล้วกันไม่หาอาจารย์มาช่วยคลายฉันยอมถวายชีวิตนี้เป็นทาสคน ดี สวัสดีทักทายชาวฉะเชิงเทราทุกท่านด้วยละกันนะครับช้าๆก่อนในช่วงแรกนะวันนี้กับทีมงานกันทวีโปรโมชั่นนะฮะ ทักทาย เอฟ ซี น้องแอมกันด้วยวันนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งพบกับน้องสาวแน่นอนนะฮะ เกิดเป็นรักรักแรกเจอ เธอ จะรู้ตัวไหมล่ะน้อง ไฟรักจนเต็มอุรา โดนมนต์คาถา ให้หลงรักจนงมงาย เธอมีมนตราเรียนวิชา มาหรือเปล่าทำไมใจเรา ดังโดนรัดน้ำมันพราย ปล่อยเลยตามเลยแล้วกันมีอาจารย์มาช่วยคลายฉันยอมถวายชีวิตนี้เป็นทาสคน ดี ทอดมนต์คนดีนะครับเพลงจบเพลงปรบมือขอให้รวยจ้า งวดหน้าเอาไปเลยสามตัวนะคุณแม่นะ
มีหางดอกด้วยเปล่า